สวัสดีครับคุณอาทิตยานะครับสวัสดีครับ นะครับเข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะครับนะคลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์สวัสดีครับ นะคุณเจเจนะครับสวัสดีครับรอบที่สามของปีนะครับนะสำหรับการ stream สดของผมนะครับมาแบบไม่ได้นัดหมายนะครับทำให้เมื่อว่างนะครับนะชาวลัคนาทั้งสิบสองราศีดวงชะตานะครับในเดือน นะครับ เดือนหน้าคือเดือนกันยานะครับ นะเดือนนี้เดือนสิงหานะครับจะสิ้นเดือนแล้วนะครับสวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับคุณ อ่าคุณอ้อมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณภัคธดานะครับฟังให้แฟนนะครับสวัสดีครับคุณอเนกสวัสดีครับคุณมีนานะครับ นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตานะครับในด้านของการงานนะครับการเงิน นะครับความรักนะครับสุขภาพนะครับดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดนะครับท่านใดที่เข้ามาชมครั้งแรกนะครับยังไม่ได้กดถูกใจกดติดตามนะครับ ก็กดให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะในดวงชะตานะครับสำหรับเดือนนี้ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ เข้ามาแล้วแชร์ให้หน่อยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ ครับ สวัสดีครับนะสวัสดีครับคุณจุลัยรัตน์ นะครับ ก็ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนะครับจะมีดาวราหูนะครับจะมีดาวราหูย้ายนะครับดาวราหูย้ายนะครับเข้าเรือนการเงินนะครับเข้าเรือนการเงินในช่วงวันที่สิบกันยายนนะครับดวงชะตานะครับการงานการเงินสิ่งต่างๆที่เป็นไปวิถีต่างๆนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ นะผมก็มาบอกแนวโน้มตลอดนะครับนะต้องขอบใจขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามอย่างเหนียวแน่นนะครับเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับนะท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ นะเป็นประจำก็ขอให้เกิดสิริมงคลหนุนนำดวงชะตาให้พันพบแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ สำหรับการพยากรณ์ของผมเนี่ยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมตลอดก็ต้องบอกว่าทายดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ดูควบคู่กันไปนะครับยึดเฉพาะเหตุการณ์ที่ดีและตรงกับตัวเรานะครับอันไหนดีรับไว้อันไหนไม่ดีก็ผลักออกนะครับใช้วิถีดวงดาวที่ดีนำพาชีวิต นำทางชีวิตนะครับไปสร้างโอกาสที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเองก็แล้วกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับนะ ดาวประจำตัวในเดือนนี้โคจรแข็งแกร่งขึ้นนะครับดาวประจำตัวโคจรโดดเด่นแข็งแกร่งขึ้นนะครับนะฉะนั้นต้องมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะครับแล้วก็ดาวการเงินก็โคจรถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับ และก็ดาวเกี่ยวกับสังคมเครือข่าย connection ต่างๆก็ยังอยู่ในมุมที่ดีต่อดวงชะตานะครับ นะชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวการงานก็ยังโคจรโดดเด่นนะครับดาวกุศลก็ยังโคจรโดดเด่น นะครับผมก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านเลยก็แล้วกันนะครับแต่เข้ามาแล้วนะครับแชร์ให้ผมหน่อยนะครับทักทายกันหน่อยนะ นะครับทักทายกันหน่อยนะครับทักทายกันหน่อยนะครับ นะผมไม่ค่อย stream สดนะครับนะแชร์แชร์นะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งแชร์หนึ่งถูกใจคุณพิชยานะครับสวัสดีครับทักทายกันได้นะครับช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย นะครับก็อย่าประมาทกับชีวิตก็แล้วกันเพราะว่าดวงของท่านเนี่ยนะครับเป็น เป็นดวงเดียวกับดวงเมืองนะครับดวงของท่านเป็นดวงเดียวกับดวงเมืองนะครับ ถึงแม้รากชะตาหรือดาวที่กระจายในท้องฟ้าแตกต่างกันกับดวงเมืองก็ตามนะครับอาจจะมีอิทธิพลลบๆนะครับที่เกิดขึ้นกับท่านได้ง่าย นะครับด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูนะครับซึ่งเป็นดาวภัยอาเพศนั้นทับดวงท่านอยู่ นะครับอย่าประมาทกับการตัดสินใจในชีวิตทำอะไรต่างๆกับชีวิตนะครับให้มีสตินำพานำทางให้มากนะครับ นะดวงชะตาของคุณนั้นนะครับ นะ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับในดวงชะตาในช่วงเดือนนี้นะครับ ดวงบอกว่านะครับนะคุณออนอนงสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับนะเข้ามาแล้วนะครับกระทืบไลค์ให้หน่อยนะครับนะ นะก็นะครับ ดวงชะตาเนี่ยนะครับนะผมก็จะแปลเหตุการณ์ให้เลยนะครับแปลเหตุการณ์ให้เลยนะครับตามวิถีดวงดาวนะครับนะบางท่านอาจจะแบบ น่าเบื่อนะครับนะในเรื่องของการพูดถึงดาวมากนะครับผมขอแปลดวงดาวให้กับท่านเลย ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยในชาวลัคนาราศีเมษนะครับ คุณขนมสวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะมี จะมีเหตุบางอย่างนะครับให้คุณนั้นนะครับนะได้ connection ใหม่ ได้เพื่อนใหม่สังคมใหม่ หรือมีเพื่อนบางคนนำความพึงพอใจทางจิต มาให้กับคุณด้วยเหตุบางอย่างบางประการนะครับเขาอาจจะช่วยเหลืองานคุณนะครับหรือเขาอาจจะนำผลประโยชน์นำสิ่งที่ดีนำบางสิ่งที่คุณนั้นพึงพอใจทางจิตทาง ทางด้านของความรู้สึกทางด้านของอารมณ์เช่นมีคนมาช่วยงานคุณ นะครับมีคนมาให้สิ่งดีๆที่มีค่าทางจิตใจกับคุณก็ได้นะครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงาน connection ใกล้ตัวเพื่อนฝูง นะครับนะพยายามถ้ามีเพื่อนใหม่เข้ามาในช่วงนี้พยายามสร้าง connection สร้างความสัมพันธ์นะครับเข้าไว้นะครับจะเป็นปัจจัยที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับสร้างให้เกิด ความกลมเกลียวแนบแน่นเข้าไว้นะครับจะเป็นปัจจัยที่ดีนะครับ นะครับที่จะเกื้อหนุนดวงชะตานะครับให้ได้ไปต่อสู้กับวิถีต่างๆในชีวิตนะครับ ดวงชะตายังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับลัคนาราศีเมษนั้น ในช่วงนี้เนี่ยท่านใดที่รอการจัดการเกี่ยวกับเอกสารในช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณวันที่ ประมาณวันที่สิบหกนะครับนะครับมีความสำเร็จเป็นอย่างดีหรือท่านใดมีงานที่ต้องพูดต้องสื่อสารต้อง present ต้องเสนอผลงาน นะครับต้องพบปะต้องติดต่อ หนึ่งถึงสิบหก กันยายนมีความสำเร็จเป็นอย่างดีในเชิงของการสื่อสารท่านใดที่ทำงานด้านการขายการลงทุน นะครับสวัสดีครับคุณออนอนงติดตามอาจารย์ทุกคลิปเป็นแนวทางการใช้ชีวิตขอบคุณมากครับ นะพยายามใช้คำพูดนะครับให้เยอะนะครับพูดสิ่งดีๆนะครับเติมเต็มให้กับชีวิตนะครับเพราะว่าดาวนะครับดาวเนี่ยสวยมากนะครับดวงดาวในช่วงอ่าหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยนะครับดาวเกี่ยวกับ connection เครือข่ายติดต่อพบปะสื่อสาร นะครับ นะแล้วก็ดาวธาตุไฟนะครับ นะครับดาวธาตุไฟนะครับทำมุมตรีโกณต่อกันนะครับนะทั้งสามดวงเลย นะครับจะมีแรงขับเคลื่อนกับชีวิตมากขึ้นนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะมีสิ่งดีๆนะครับเข้ามานะครับจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะสิ่งดีๆตรงนี้นะครับ นะสิ่งดีๆตรงนี้นะนะครับ สิ่งดีๆตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่คุณนั้น พึงพอใจจิตนะครับนะเป็นสิ่งที่คุณพึงพอใจทางจิตนะครับมากๆเลยทีเดียวในช่วงเดือนนี้นะครับมีโอกาสที่ดีนะครับมีโอกาสที่ดีในเชิงของการต่อสู้การแข่งขันการขยับขยายต่างๆนะครับการที่จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นในเครืองานในสังคมในกลุ่มงานต่างๆนะครับท่านใดเข้ามาแล้วก็แชร์ให้ผมหน่อยนะครับนะจะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อนะครับนะนะครับก็ทักทายกันได้นะครับ นะผมก็ไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการสตรีมสดนะครับก็ สวัสดีครับคุณมนัสวีนะครับ นะ ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อดาวทำมุมเป็นลักษณะอย่างนี้คุณจะทำอะไรต่างๆรวดเร็วมากขึ้นมีเหตุการณ์ให้คุณทำอะไรต่างๆกระทันหัน ด่วน เร่งรีบ <coughs> ขออภัยนะครับ ค่อยสบาย มีเหตุการณ์ให้คุณทำอะไรต่างๆเร่งรีบด่วนมีเหตุการณ์ให้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างที่รวดเร็วมากขึ้นนะครับแล้วการตัดสินใจต่างๆของคุณนั้นมันกลับ มันกลับเป็นสิ่งที่ดีให้กับคุณ ชาวลัคนาราศีเมษดวงยังแปลอย่างหนึ่งว่าในช่วงเดือนนี้นะครับ จะมีการขับเคลื่อนของวิถีดวงชะตาไปในทางที่ดีมากขึ้นนะครับจะมีการขับเคลื่อนนะฟังผมจะชัดนะ จะมีบางอย่างนะครับมาขับเคลื่อนหรือนำพานำทางจิตและกายนะครับและสังขารของคุณให้ นะครับเคลื่อนไปในทางที่ดีมากขึ้นในครรลองชีวิตในด้านต่างๆนะครับมุมในเชิงของการได้รับการยอมรับ <coughs> มุมในเรื่องของการได้รับการยอมรับนะครับจากผู้อื่นนะครับ ขอบคุณครับคุณขนมนะครับนะรักษาสุขภาพด้วยนะคะอาจารย์นะครับขอบคุณมากครับ นะ มุมในเชิงของการยอมรับในสิ่งที่คุณทำนะถ้าคุณมีงานทำคุณทำอะไรอยู่นะครับคุณได้รับมอบหมายหรือคุณได้รับการแต่งตั้งหรือคุณได้รับโอกาสต่างๆในการป้อนงานจากผู้อื่นนะครับคุณจะมีเครดิตมากเป็นพิเศษนะครับจะได้รับความน่าเชื่อถือไว้วางใจเป็นพิเศษ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับในช่วงนี้ยังยังดวงยังเป็นลักษณะที่ว่านะครับ มีโอกาสที่จะแข็งข้อมีเรื่องราวแข็งข้อขัดแย้งนะครับกับผู้อื่นมีผู้อื่นนั้นมาแข็งข้อใส่คุณหรือคุณต้องไปแข็งข้อใส่ผู้อื่นหรือตัวเรานั้นนะครับ ต้องไปแรงใส่ใครบางคนมีเหตุการณ์ให้สื่ออารมณ์ไปในเชิงของการแข็งข้อแรงใส่ จะต้องระวังอารมณ์ทางจิตตรงนี้ให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับนะตรงนี้ให้ระวังให้มากนะครับจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับในภายภาคหน้านะครับให้กับคุณ ช่วงนี้คุณระวังของแหลมทิ่มตำการผ่าเจาะอุบัติเหตุขับรถเฉี่ยวชนนะครับการเดินทางไกลของชาวลัคนาราศีเมษจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับ มีการเดินทางไกลแบบคาดไม่ถึงมันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าบางท่านได้เดินทางไกลบ่อยมาก นะครับหรือว่ามันแปลว่านะครับชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวแห่งมรดก นะครับมรดกอาจจะเป็นของญาติคุณตัวคุณแฟนคุณก็ได้นะครับหรือของเก่าๆศาสตร์เก่าๆนะครับ มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าคุณยัง นะครับคุณจะมีเหตุการณ์ให้คุณนอนดึกมากขึ้นมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นใช้แรงใช้กำลังใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นด้วยนะครับ นะต้องรักษาสุขภาพให้ดีระวังกล้ามเนื้อต่างๆหรือเส้นยืดต่างๆนะครับจะเกิดขึ้น คุณจะได้ไปในสถานที่แปลกๆนะครับคุณจะได้ไปในสถานที่แปลกๆเจอกลุ่มคนแปลกๆเจอคนแปลกหน้า นะครับนะอันนี้คือภาษาดวงดาวนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ในด้านของการงานนะครับ ท่านใดรอบุกเบิกงานใหม่ หรือพยายามสร้างงานจ็อบอะไรต่างๆก็มีความสำเร็จเป็นอย่างดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเกื้อกูลหนุนนำผลักดันดวงชะตาเป็นอย่างดี นะครับ อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับในดวงชะตาของคุณยัง การเงินนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับท่านใดที่รายได้พิเศษต่างๆห่างหายไปมานานหรือเคยมีรายได้พิเศษแต่มันชะลอหรือมีงานพิเศษต่างๆแต่มันชะลอช่วงนี้ถ้าเอามาหยิบจับใหม่หรือใหม่บิ้วใหม่มีความสำเร็จเป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีเมษอาจจะเกิดช่องทางพิเศษหรือคุณพยายามที่จะ สร้างรายได้พิเศษมากขึ้นนะครับบุกเบิกสิ่งพิเศษบุกเบิก สิ่งต่างๆที่มันเป็นตัวล่อนะครับให้เกิดเงินใหม่ๆเข้ามานะครับมีความคิดที่จะไปบุกเบิกในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือรายได้ลาภผลต่างๆนะครับหรือถ้าแบบวางแผนไว้อยู่แล้วก็ไปก่อไปสร้างดาวแห่งปัญญานำพานำทางนะครับอ่อนน้อมเรียนรู้ศึกษานะครับจากเครือข่าย connection ผู้หลักผู้ใหญ่เกิดมีความสำเร็จเกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับ ราหูที่ย้ายเข้าไปสู่เรือนการเงินนะครับสิ่งที่ดีช่องทางพิเศษต่างๆหรืออยู่ดีๆมีคนเอาเงินมาให้คุณนั้นเกิดขึ้นรายได้แปลกๆใหม่ต่างๆมีโอกาสเกิดขึ้น แต่คุณยังมีโอกาสที่จะเกิดภาระดักอึ้งหรือภาระรายจ่ายที่มากขึ้นอันมาเนื่องจากกิเลสหรือว่าอันเนื่องจากนะครับสิ่งที่จำเป็นที่คุณจะต้องนะครับเป็นภาระครับ นั่นหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมี ท่านใดที่รอการสร้างหนี้สินเพิ่มนะครับก็จัดการได้เลยในช่วงเดือนกันยายนนะครับมีโอกาสธนาคารอนุมัติ ชาวลัคนาราศีเมษที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาจะได้องค์ความรู้ที่ดีได้ครูอาจารย์ที่ดีได้เครือข่ายที่ดีได้ connection ที่ดีได้องค์ประกอบที่ดีได้สื่อการเรียนการสอนที่ดีที่เป็นประโยชน์ที่จะเกื้อกูลปัญญาผลักดันปัญญาก่อให้เกิดความสำเร็จและสิ่งดีงาม ฉะนั้นดวงชะตาของคุณเป็นเช่นนี้การเงินมีรายจ่ายไปกับรถกับบ้านกับหลักทรัพย์คนในครอบครัวหรือมีคนใกล้ตัวมายืมเงินนะครับอันนี้ต้องระวังมันดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีเมษในด้านของ การเงินรายจ่ายอย่างเยอะนะตามที่ทายไปแล้วนะครับแล้วก็ในดวงยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ ในด้านของความรักเนี่ยนะครับ แฟนคุณจะอยู่จะโฟกัสไปในเรื่องของญาติพี่น้องหรือมีเรื่องให้คุยมีเป็นลักษณะของมีเรื่องญาติพี่น้องฝั่งแฟนนะครับ หรือแฟนคุณเนี่ยนะครับจะมีเรื่องให้คิดถึงบ้านมากขึ้นหรือแฟนคุณจะอยู่ติดบ้านหรือ ทำอะไรต่างๆนะครับเพื่อความมั่นคงมากขึ้นนะครับมีเหตุการณ์ที่แฟนคุณทำงานที่บ้านอยู่ติดบ้านมากขึ้นก็ได้นะในดวงชะตา ชาวลัคนาราศีเมษที่โสดอยู่นะครับ มีโอกาสมีได้กินเด็กนะมีมีเด็กมาชอบนะครับหรือว่ามันแปลว่าแฟนคุณนั้น ไปผูกพันกับสัตว์เลี้ยงบุตรบริวารมากเป็นพิเศษ มีเรื่องให้คุณกับแฟนคุณคุยกันในเรื่องของลูกบุตรบริวารต่างๆ แต่ดาวยังเอื้อให้แฟนคุณนั้นรักษาสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะครับในดวงของคุณนะครับแต่ว่าชาวลัคนาราศีเมษ ยังต้องระวังสุขภาพนะครับคนรักคู่ครองจะเจ็บป่วยด้วยในเดือนกันยายนนะครับมันยังหมายถึงอย่างว่าคุณมีเรื่องจุกจิกใจมีเรื่องให้คุณพูดไม่ดีหรือใส่อารมณ์ใส่แฟนคุณมีเรื่องให้ มีปากเสียงมีปัญหากันด้วยนะในดวงชะตาในช่วงสิบเจ็ดกันยาจนถึงปลายจนถึงประมาณวันที่ สิบเจ็ดกันยาไปนะครับตั้งแต่สิบกันยานะครับไปจนถึงประมาณวันที่ นะครับยี่สิบเก้าคุณต้องระวังการทะเลาะขัดแย้งกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน connection ใกล้ตัวการทำเอกสารต่างๆผิดพลาดการสื่อสารผิดพลาดหรือมีเรื่องจุกจิกมีเรื่องให้เพื่อนร่วมงานจ้องจับผิดคุณหรือ มีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานของคุณก็ได้ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษก็จะต้องระวังตรงนี้ นะครับในดวงชะตาของคุณในเดือนกันยายนก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ